สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรา IT Reborn เมย์ค่ะ หลังจากที่ Acer นะคะเขาได้จัดงานเปิดตัวไปนะคะ กับงานที่มีชื่อว่า Next at Acer 2021 นะคะ ซึ่งในงานเนี่ยก็จะมีทั้งเรื่องของ Product ใหม่ๆนะคะ ที่มีเปิดตัวกันเพียบเลยนะ บางรุ่นเนี่ยมีเอาเข้ามาจำหน่ายในบ้านเราแล้วนะคะ บางรุ่นเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มี plan เข้ามาเนาะรวมไปถึงเขาก็มีเทคโนโลยีที่น่าสนใจมาเปิดตัวด้วยนะคะ อย่างเช่นตัว Spatial Labs นะ ที่เราเคยเอามาเล่าให้ได้ฟังกันไปนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยก็มีหลายๆคนนะคะ ถามกันเข้ามาว่าเฮ้ยจะสามารถไปสัมผัสประสบการณ์จริง ๆ ที่ไหนได้บ้างนะคะ อันนี้อดใจรอกันนิดนึงนะ เดี๋ยวถ้ามีอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามาเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวเมย์จะมาแจ้งให้ทราบกันค่ะอ่ะทีนี้กลับมาที่ตัว Product ที่เราจะมาแนะนำกันในวันนี้บ้างค่ะ ก็เป็น Product ที่เปิดตัวไปในงานเช่นเดียวกันนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็น Product ที่เขาออกแบบมาเอาใจคนที่อยากได้อะไรที่มันดูหรูหรานะคะ บางเบาพกพาง่าย แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังแฝงความแรงเอาไว้อยู่นี่ ถ้าคุณเป็นคนทำงานแบบว่าเป็นครีเอทีฟเป็นผู้บริหารหรืออะไรอย่างนี้นะ อยากได้โน้ตบุ๊กเบาๆเอาไว้ใช้สำหรับพกพาไป present งานหรืออะไรแบบนี้ บอกเลยว่าโน้ตบุ๊กที่จะมาแนะนำกันในวันนี้เนี่ยถูกใจคุณแน่นอนค่ะ กับรุ่นนี้เลย Acer Swift X คือต้องบอกว่าเมื่อก่อนนะคะ เวลาที่เราพูดถึงโน้ตบุ๊กที่มันมีความบางเบาสำหรับที่จะพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกสะดวกเนี่ยนะ มันจะถูกจำกัดในเรื่องของประสิทธิภาพเอาไว้ <laughs> เพราะว่าก็อาจจะต้องเน้นไปที่เรื่องของการประหยัดพลังงานอะไรพวกนี้แทนนะคะ เพราะเวลาที่เราพกออกไปเนี่ย บางทีเราไม่ทราบหรอกว่าเฮ้ยเราจะได้ชาร์จไฟอีกทีนึงเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้นะ มันเลยทำให้ตัวประสิทธิภาพของโน้ตบุ๊กเนี่ยอาจจะไม่ได้ใส่มาแบบเต็มที่ขนาดนั้นอะไรอย่างนี้นะคะ แต่สำหรับตัว Swift X ที่จะมาแนะนำกันวันนี้บอกเลยว่าไม่ใช่นะ คุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่มันควรจะต้องมีในโน้ตบุ๊กสักเครื่องหนึ่งนะคะ ทั้งเรื่องของความแรงนะคะ เรื่องของการประหยัดพลังงานนะคะ เรื่องของดีไซน์ที่มันสวยงามนะ รวมไปถึงความกระทัดรัดแล้วก็ความบางเบาด้วยนี่จะมีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวเริ่มจากตัวดีไซน์ก่อนเลย พอพูดถึงซีรีส์ Swift นะคะ สิ่งหนึ่งที่หลายๆคนจะคิดถึงเนี่ยก็คือเรื่องของความเพรียวบางอยู่แล้วค่ะ ซึ่งตัว Swift X รุ่นนี้นะคะ อาจจะหนาแล้วก็อาจจะหนักกว่าตัว Swift ทั่วไปนิดนึง แต่ถ้าเทียบกับตัวประสิทธิภาพที่เขาให้มานะคะ เทียบกับตัว CPU แล้วก็การ์ดจอแยกที่ให้มาบอกเลยว่า อันนี้ถือว่าไม่ได้หนาแล้วก็ไม่ได้หนักเลยค่ะ ซึ่งน้ำหนักตัวของเขานะคะจะอยู่ที่ประมาณ 1.39 กิโลกรัม แล้วก็ความหนาเนี่ย 17.9 มิลลิเมตรค่ะ วัสดุที่ใช้นะคะเป็นอลูมิเนียมทั้งตัวเครื่องแบบนี้เลย นี่แล้วก็จะมาในโทนสีที่เป็นสี two-tone นะคะ ฝา cover ด้านหน้าเนี่ยจะมาในโทนสีน้ำเงินแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีโลโก้ Acer อยู่ตรงกลางนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ หรือว่าด้านใต้ตัวเครื่องเนี่ยก็จะมาเป็นสี silver แบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีช่องระบายความร้อนมาให้นะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะเขาก็จะมาพร้อมกับพัดลม 1 ตัวนะคะ ที่จะช่วยในการระบายความร้อนออกจากตัวเครื่องค่ะ พอร์ตเชื่อมต่อนะคะก็จะมีมาให้ที่บริเวณด้านข้างตัวเครื่องนะคะ พอร์ตแรกเนี่ยจะเป็นช่องเสียบปลั๊กไฟเลี้ยงค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นตัว USB Type C นะคะ รองรับการต่อจอแยก แล้วก็เป็น Power Delivery ได้ด้วยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะมีช่องเสียบ HDMI มาให้ 1 ช่องค่ะ สุดท้ายเลยนะคะเป็น USB 3.2 Type A ค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะชาร์จไฟให้กับอุปกรณ์อื่นได้ด้วย ส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับ Audio Jack ค่ะ USB 3.2 Type A นะคะมีมาให้ใช้งานอีก 1 พอร์ต แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นไฟ LED แสดงสถานะการทำงานของเครื่องค่ะ ฝา cover นะคะเปิดได้กว้างสุดเนี่ย 145 องศาค่ะ แต่ทีนี้สังเกตนิดนึงนะคะว่าเวลาที่เราเปิดสุดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะมีการยกตัว body ด้านล่างตัวเครื่องให้ลอยขึ้นมาแบบนี้นะคะ เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายความร้อนนั่นเองค่ะ และสำหรับหน้าจอของโน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าจอขนาด 14 นิ้วค่ะ เป็นจอ IPS นะคะ ที่จะให้ภาพเนี่ยสวยสดสมจริงแบบนี้เลยค่ะ ความละเอียดเนี่ยแบบ Full HD นะคะ แล้วก็มีค่า sRGB เนี่ย 100%ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่ต้องทำงานและแบบอยากได้ขอบเขตสีที่มันกว้างแล้วก็ครอบคลุมทั้งหมดนะคะ จอตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ ส่วนตัวขอบจอนะคะ อย่างที่เห็นเลยค่ะว่าขอบจอบางมากนะคะทำให้ตัวสัดส่วน Screen to Body เนี่ยสูงถึง 85.73% เลยนะคะ เรื่องของความกระทัดรัดเนี่ยหมดห่วงแน่นอนค่ะ และยังไม่พอนะคะ ในเรื่องของความสวยงามเนี่ยถ้าสังเกตกันดูนะคะ ตัวฝา cover ของเขาเนี่ยก็จะคลุมมาจนถึงบริเวณด้านในค่ะ แล้วก็มีการตัดขอบ diamond cut แบบนี้นะคะ เพิ่มความสวยหรูดูดียิ่งขึ้นไปอีกค่ะ ด้านบนนะคะก็มาพร้อมกับกล้องเว็บแคมแล้วก็จะมีไมโครโฟน built-in มาให้ใช้งานค่ะ ส่วนตัว body ด้านในตัวเครื่องนะคะ ก็ใช้วัสดุที่เป็นอลูมิเนียมเช่นเดียวกันค่ะ มาในโทนสี silver แบบนี้นะคะ ตัวคีย์บอร์ดเป็นแบบ chiclet keyboard ค่ะ มาพร้อมกับไฟ LED สีขาวนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยที่เราเห็นว่ามันมีแค่เฉพาะตัวแป้นที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ย เนื่องจากว่าเป็นเครื่อง demo เนาะ เพราะฉะนั้นถ้ามีเป็นของที่เข้ามาขายจริงเมื่อไหร่เนี่ยก็จะมีเป็นแป้นภาษาไทยแน่นอนค่ะ ทีนี้นะคะอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่เขาใส่มาให้บนคีย์บอร์ดตัวนี้ก็คือเป็นเรื่องของ Air Inlet Keyboard ค่ะ ก็คือเขามีการออกแบบมานะคะ ให้มันสามารถที่จะรับลมเข้าไปได้นี่ เพื่อช่วยระบายความร้อนออกจากตัวเครื่องนะคะ โดยจะเป่าออกที่บริเวณช่องตรงนี้ค่ะ ส่วนตัว Touchpad นะคะก็จะอยู่ที่ด้านล่างบริเวณนี้ค่ะ ให้มาเป็นแบบชิ้นเดียวนะคะ ไม่ได้มีปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวาแยกมาให้ค่ะ ก็ตัวนี้นะคะรองรับการทำงานแบบ Multi Touch แล้วก็ Gesture Control ด้วยนี่ก็สามารถที่จะใช้งานได้ง่าย แล้วก็ขนาดเนี่ยกำลังพอดีเลยค่ะ และตรงขอบ Touchpad ตรงนี้นะคะ ก็จะมีการเว้าเข้าไปนิดนึงค่ะ เพื่อที่ว่าจะช่วยให้เราเนี่ยนะคะ สามารถเปิดเครื่องได้สะดวกขึ้นแบบนี้ค่ะ ส่วนตรงบริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว Fingerprint ค่ะ ช่วยเพิ่มความสะดวกและก็ความปลอดภัยในการเข้าใช้งานเครื่องค่ะ ซึ่งโน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะคะ เขาก็ยังมาพร้อมกับโหมดระบายความร้อนที่หลากหลายค่ะ แล้วเราก็ยังสามารถปรับได้ผ่านทางปุ่มฟังก์ชันแล้วก็ตัว F นะคะ ก็สามารถเลือกได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัว normal นะคะ performance หรือว่า silent mode ค่ะ อ่ะทีนี้ค่ะ เดี๋ยวมาต่อกันที่เรื่องของระบบเสียงกันบ้างนะคะ ซึ่งโน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับระบบเสียง DTS Audio ค่ะ แล้วก็ Acer True Harmony นะคะ ที่จะให้เสียงชัดใสนะคะ แล้วเราก็ยังสามารถปรับค่า preset ได้อีกด้วยค่ะ ยังไม่พอนะคะ เขายังมาพร้อมกับตัว Acer Purify Voice ค่ะ ที่จะช่วยในการตัดเสียงรบกวนภายนอกด้วยระบบ AI นะคะ ที่ต้องบอกว่าตอบโจทย์มากๆนะคะสำหรับการที่เราต้อง work from home ในช่วงนี้ค่ะ บางทีเนี่ยเวลาที่เรามีการที่แบบว่าต้องประชุมออนไลน์อะไรแบบนี้นะ เสียงข้างนอกพอมันรบกวนมากๆ ก็จะทำให้เวลาคุยเนี่ยมันไม่ชัดเลยอย่างนี้เนาะพอมีตัวนี้เข้ามาเนี่ยก็จะทำให้การติดต่อสื่อสารของเราเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะอ่ะทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงลำโพงของโน้ตบุ๊กรุ่นนี้กันดูสักนิดนึงค่ะ อันนี้ก็คือเป็นระดับเสียงที่ดังที่สุดแล้วนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าถ้าเทียบกับขนาดตัวเขาเนี่ย เป็นโน้ตบุ๊กที่เสียงดังมากเลยนะ แล้วก็ให้เสียงที่ชัดใสแล้วก็กังวานค่ะอ่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูสเปคของโน้ตบุ๊กรุ่นนี้กันสักนิดนึงค่ะ อ่ะ ก็สำหรับสเปคของโน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะคะ CPU ค่ะ เป็นตัว AMD Ryzen 7 5800U นะคะ TDP อยู่ที่ 15 วัตต์ค่ะ เทคโนโลยีการผลิตเนี่ย 7 นาโนเมตรนะคะ สัญญาณนาฬิกา 1.9 กิกะเฮิรตซ์นะคะ เทอร์โบได้ถึง 4.4 ค่ะ เป็น CPU แบบ 8 core 16 thread นะคะ Cache L3 16 เมกะไบต์ค่ะ ส่วนตัว RAM นะคะ ก็ให้มาเนี่ย 16 กิกะไบต์เป็น RAM DDR4 แบบ Dual Channel ค่ะ การ์ดจอนะคะ ก็เป็นการ์ดจอแยกค่ะ จากทาง NVIDIA GeForce RTX 3050 Ti นะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยให้ CUDA Core มาทั้งหมด 2,560 unit ค่ะ แรมเป็น RAM GDDR6 นะคะ 4 GB ค่ะ Bus Width 128 บิตนะคะ GPU clock อยู่ที่ 735 MHz Memory clock 1353 MHz แล้วก็ Boost clock เนี่ย 1035 MHz ค่ะ ส่วนตัว storage ของโน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะคะ เขาก็ให้มาเป็น M2 NVMe SSD ค่ะ มีมาให้ถึง 2 ตัวเลยนะคะ ตัวหนึงเนี่ยความจุ 512 GB แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นความจุ1 TB ค่ะ ส่วนเรื่องของการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะคะ ก็ใช้เป็น Wi-Fi 6 ค่ะ อ่ะ ก็สำหรับตัว Swift X ที่เราเอามาให้ได้ดูกันในวันนี้นะคะ คือเนื่องจากว่าที่ได้มาเนี่ยยังเป็นเครื่อง demo อยู่เนาะ เพราะฉะนั้นค่ะก็จะขออนุญาตนะคะ ไม่ทำการทดสอบใด ๆ ให้ดูนะคะ เพราะว่าเขายังมีการอัปเกรดในเรื่องของเฟิร์มแวร์อะไรต่างๆอยู่นะ ก็กลัวว่าเดี๋ยวผลทดสอบที่ได้ไปเนี่ยมันจะมีความคลาดเคลื่อนเนาะ เอาเป็นว่าถ้ามีเครื่องที่เป็นตัวขายจริงเข้ามาเมื่อไหร่นะคะ แล้วเดี๋ยวจะเอาเครื่องมาทดสอบให้ได้ดูกันค่ะ ก็ใครนะคะที่สนใจตัวนี้ติดตามตัวนี้อยู่ตั้งแต่งานแบบว่า Next at Acer 2021 นะคะ ก็อดใจรอกันอีกนิดนึงนะคะ คุณกำเงินรอไว้ได้เลยค่ะ อีกไม่นานเกินรอนะคะ เขาจะมีเข้ามาวางขายในบ้านเราแน่นอนค่ะ ก็ขอฝากเอาไว้ด้วยนะคะ กับเจ้าตัวนี้ค่ะ แล้ววันนี้ค่ะเมย์ก็ต้องขอบคุณ Acer นะคะ ที่ส่ง Acer Swift X มาให้เราลองพรีวิวกันก่อนค่ะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกๆท่านด้วยนะคะ เทปหน้าค่ะเมย์จะมีอะไรดีๆ มาให้ชมกัน ก็อย่าลืมตามกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ